โอ้ยไปช่วยแล้วนะแม่ โอ้ยไปช่วยแล้วนะแม่ เฮ้ยมันเด็กแม่ ช่วยนะอย่าฝ่าอันนั้น อยู่ห้อง
ผลขึ้นมา
ข้าวสอบก็ไม่ได้กิน
ไปถ่ายเวลาน้ำหวยเห็นข่อยคืนข่อยว่า ข่อยเอามันตีกว่าเดี๋ยวข่อยจะเอาเงินให้เรา300,000มันก็มีเงินในข่อยเฮ็ดแล้ว ข่อยก็บ่มีเงิน
เออต้องเตะ เอาเด้อต้องเตะค่ะพี่น้องค่ะ
มาแล้วเด้อพงสาลีเด้อ บ่เอาแล้วบ่เอาแล้ว
เอาแล้วปัญหามาไหม เอออันนี้ก็ให้แน่กว่าเมื่อวานเนาะ
อนาคตบ่ได้ตกเด้อนี่แต่ฝนตกคือ
เมื่อวานที่ฝนตก
ทางเข้ามาวังยาตกตลอดเนาะ
เออ
ออกมาประมาณ20กว่ากิโล
โอ้ย ทางกับโค้งโค้งควบโค้งอยู่นี่นี่โค้งแห้งที่สุดทุกคน โค้งแล้วก็เจือ
สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ
สบายดี สบายดีเด้อเบิร์สุขุสุขคน กล่องก็สีสั้นๆเลยเด้อ
ก็
เพราะว่าหาขับรถเลยเนาะ ใกล้แล้วว่าใกล้จะหอดหรือบ่
ไปทางบอลเดลินี่แหละ
อ้าวเพราะว่าใกล้จะหอดบนทางใหญ่แล้วบ่แม่
โอ้ยังมีหลายบอลอยู่บอลทางเปิดแห้ง้
โอ อันนี้ว่ามันแห้งแน่ได้ทุกคน อาจจะบอกอย่างเพิ่น เดี๋ยวได้หอดวันเด็กกันให้ที่ได้ก็โอ้ มันวันเด็กกันทุกคน
บอลนี่จุกเลยบอลพวกเขาก็จะจอด
<laughs> จะตั้งรัก
เอาขึ้นแคมมาขึ้นแคม ขึ้นแคม ใหญ่บ่ โอ้ไม่ใหญ่นะไปเลย
<laughs> โอ้ย
เอาแรงแข้งพี่น้องแรงริม
อย่าตกของกับพ่อ
โอเคพี่น้องเดี๋ยวพากันตะลุยก่อนเนาะ
เออ
ใส่สมาธิก่อนจักหน่อยพี่น้องเนาะตะลุยไปพุ่นแหละเขาไปหอดเมือง มื้อนี้ออกมาสวยแน่ก็ย้อนว่าอันไปพากันไปตามหาอัน
เขาจะ ขึ้นรางวัล
ขึ้นรางวัลเนาะหวยแต่ว่าบ่ได้เกิดแต่ว่ามีความสบายใจหลายพี่น้องที่ได้ เฮ็ด ในอันนั้นในคลิปนั้นเนาะพี่น้องเนาะก็คือเงินคือ
ไม่คิดถึงคำแสง
รางวัลไป 300,000 เนาะก็ได้มอบให้ทั้งโรงเรียน
โอ้
โรงเรียนเลี้ยงเด็กเนาะพี่น้องโรงเรียนเลี้ยงเด็กทางพงสาลีเพิ่นเนาะ
เหมาะ
มอบให้ทั้งผู้อาสาคู่เพิ่นเนาะ 300,000 ให้ทั้งผู้เพิ่นไป ซื้อของซื้อของกินซื้อหยังนี่แหละ
โอ้ ไปไหนวะนี่ สิไปได้อีวะ
ไปได้อยู่บ่แม่
อันนี้เราก็สิโตกเลย ว่าไหนแล้วไหนวะ อันนี้ก็สิรุดเลยไหม
มันบ่รุดบ่
ไม่ล้มแล้วผม
เสือกรูดข้างนึงเอาใส่แล้วนี่
เกี่ยวตัวนี้ก็รถ
สายห้ามรุ่นนี้ ไปร่วมกันว่าส่งเครือ
โอ้แม่แล้วสิไปส่งเครื่อง เอาใส่อันนั้น เอาได้ปะ
สิอยู่บ่
ตามือเห็น
เข้าใจ
เดี๋ยว
ไปน้ำเลยไหม
แม่ไปก่อน
น้ำหนา
ไปแล้วแม่
ไปได้อยู่บ่
<laughs>
ยางรถแล้วก็ยางอันนี้สำเนาะ
เออมันอยากเมิน
ยังบ่มีอันนั้น
มื่นแล้วยางรถ
มันบ่มีตาอันปานใด
ดอกด้วย
หาหน้ากลัว
ยังอีก6 กิโล
ป้าถูกกิโลก็
หอดทาง
มีแต่แบบนี้นะ
หอดบุญเหนือ
เออ
ไปลุย
ไปครับ <laughs>
ของก็เต็มรถ
บางยานี่บนหันบ่เปื้อนบ่ได้เรายังเห็นมัน
<laughs>
ไปแม่
ไปไหมเนาะ
ค่อยไปเลย
แม่ไปก่อนเลย
แล้วไปบ่ได้แล้วไป
ไป
ของเฮาก็ได้คน
ไปแม่มีของหนอกมันอยู่ได้เลย ที่ล้มนะคะห้าส่ง
ล่มบ่
ล้มส่งเชืออยู่
ล่มสอง
โอ้
บนขี้ตมฮะ
อู้ทางยากอีหลี
แม่เราหลงส่งเธอ
ทางเปื้อนอีหลีเรา
เออสปอร์เสียงเราจะเปลี่ยนบ่
ค่อยๆไปตามแคมนี่
เครื่องเราจะเปื้อนเบิด ไป
ไปจุกไป
ดินเมือนสำนอทุกคนเนาะ
ทางเขาแขวงพงสาลีไปเนาะ ลุยมาเบิ่งนำกันว่า
เฮาก็สิด้วย
ไผสิรอด <laughs> สี่ขั้นนี่
ย่างรถแม่เราแบบมันมือน้อยอันนั้น
มันบ่คือย่างรถวิบากรถเฮามันย่างรถวิบากมันสิเป็นน้ำเป็นน้ำ ของเรานี่
ยางธรรมดาเนาะขี่กับทางลาดยาง
ย่างมันโลนๆแล้วมันเบิด ย่างมันเบิดแหละนะ
เออ
โอ้โอ้โอ้
ไปไปไป
โอ้ โอ้โอ้ <laughs> เราคืองงแงงงแงเลยอยู่
ยางมันมือนเด้
บ่เราขับบ่แข็งแน่
เออ คือข่อยกะล้มคือกันกับดาวหั้นได้คันข่อยก็
เออ แต่น้องรัฐนี่เขาจะบ่ซ้ำเล่าซ้ำน้องรัฐนี่มีบอลเดียวเนี่ยก็มีละ2-3เทื่อ
<laughs> เออ
เหตุผลที่ว่าบ่ยังไงน้องรัฐขับรถ
ของเราขับรถบ่แข็ง
บ่แข็ง ทุกคนบ่มีแฮงนี่แหละ
ขี่ไหม มันแห้งผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ต่าง่กัน
บ ผู้หญิงผู้ชายกันนิกเทคนิคขับรถคันขับเป็นมันก็ บ่ล้มดอกมันบ่ได้เกี่ยวกับว่าแฮงบ่แฮงเฮาอาศัยจังหวะมัน
อู้หนทางเละแห้งอีหลีทุกคน รถใหญ่นี่ไปได้อยู่ ไปได้ไส
เอิบเอิบเอิบ โอ
โอ้ย้ โอ้ยไปซอยแล้วนะแม่ เฮ้ยมันเด็กแม่
จับที่ไหนเด้อ
ซอยแล้วอย่าฝ่าอันนั้น รถดมโอ้ตกใจเลย อันขี่ไปเวียดให้เราแน่เป็นยัง
ไป
ขี่ไปให้เราอยู่ไปให้เรา โอ้หนมใส่ขี้ต้มอันนี้สามทุกคน มันเมินเนาะ อย่างรถแล้วมันเมินเลย เวียดอยู่บ่
ขนาดยางยังลำบาก
ยังดม
ขนาดยางยังลำบากยังใช้ขี่รถ
โอ้โอ้
คันพ้นตกนี่ตายแล้วนะ เปื้อนเบิด ของเรายังขาเปื้อนเบิดล่ะ
เปื่อนทั้งเครื่องเปื่อนทั้งคนแล้วก็ได้
พี่น้องเอ้ย
ตกใจบาปด้วยทุกคนเฮาก็ได้
บ่ใครแต่ลมน้ำมันนี่บ่เป็นได้ดอก
เออมันบ่เจ็บ
มันดินต้มมันลมเพียงหัวเข่าพี่ บ่คันคู่มัน
โอ้โอ้
เอ๊ะเราชีวิตเลยแต่ก็ยังอีก
อีกวันหนึ่ง
ยังบอลเปื่อนช่
สองวันบ่
องบอล บอลเละๆเนี่ยนี่ ลุ่นไปนำกันแล้วว่า
โอ้
เราล่ม3เดือนตัวนี้เลย
เมื่อวานนี้มันบ่อันนี้ปานใดเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำเนาะ
เออ
แต่ว่ามื้อนี้หันแดดมันอยากออกมันก็บ่แห้ง
มันเหนียวมันเหนียวบัด
มันเป็นเหนียวๆเป็นคือแป้งแบบเฮาสิเฮ็ดขนมโลดนะนี่คือเฮาสิบีบกับปุ่นโลด โอ้ยตกใจเบิดเมื่อกี้นี่ อยู่บ่ทันได้นี่ โอ้ยได้ ค่อยๆมันเหมือนแห้งบ่ได้มันก็เป็นคู่
เออ แล้วจิดิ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 สัตว์ได้สัตว์เนี่ย
เอ้ย โอ้
ถ้าเละถ้าแบบเละๆหันก็สิบ่เหมือนปานใด
อืม
อันนี้แบบผู้นี้มันแบบ
มันเหนียว
มันเหนียวๆนะ
บ่ได้ติดอย่างโดด
พอดีโอ้
แต่ก็มีขี้หินอีกแล้วก็มันสิมื่นเนาะ
มันสัตว์พุ่นสัตว์ผีเด้
ขี้หินมันเป็นรูปร่างอันเด็กทุกคน ก็อีตรงมาอยู่เฮากันสิให้
ต้นก็จักสิซอยจะได้แล้วไอ้น้องรัดขับไปเล่าให้ก็นักแล้ว
ขี้น้ำเราก็สิเฮ็ดอะไร แห้งรถน้ำมนต์สัมปจัก
พยายาม บ่ได้มุนแต่เครื่องแต่คนพยายามมุนทั้งรถ
เออ รถได้ก็สิม่วนติ ชีวิตได้แด้ทุกคนนี่
ปรับปรุงเนี่ยเด้อ ปรับปรุงเนี่ยเด้อ
เออบ่พยายามอยู่
อย่างนี้ เขาน่าจะ
โอ้
ยามเด้งเขาน่าจะเฮ็ดหมดเนาะ
แม่นโอ้วิวอยู่กะล่างบ่อนฝนตกก็มีเด้อทุกคนเห็นบ่
ยามแล้งหนาว นะ หน้าแล้งน่าจะ
บ่อนขาวๆนั่นฝนจะตก
งามเนาะ
อยู่ในกล่องบ่งามปานใดดอกบัดมาเฮามาเห็นมาชมด้วยตาเฮาเองนี่งาม
นั่นแหละทางเอาออกไปเขาจะเอาไว้พุทธ
พู้นทางเฮาต้องโค้งหั้นนะทุกคน รถใหญ่มาเฮ้ย
อันนี้เป็นบุญเมืองอันนี้เมืองบุญเหนือเนาะเขาสิไปนี่เขาสิลุยไปนี่ให้มันฮอดบุญใต้เนาะ
ไต่ บ่ฮู้ว่าสิฮอดบุญไต่หรือบ่หรือว่า
ฮอดอยู่ดอกแต่ว่า
บริคำไสเอ้ยหรือว่าอุดมไสเลย
บ่ฮู้ว่า
เออ
เขาเว้ากันว่าสิไปฮอดอุดมไซแต่ว่ามัน ตอนนี้มันก็11โมงกว่าแล้ว
แม่นเฮาช้า
เฮาน่าจะบ่ฮอดดอกพี่น้อง
คันออกมาแต่7 โมงแต่ก็ฮอดพู้นอยู่
ต้อง ต้องท่าเบิ่งว่าเฮาสิ ไปฮอดพุ่นมันสิจักโมงเนาะแล้วก็เฮาสิไปต่อฮอดอุดมไซมันจะใช้เวลาจักชั่วโมง
ทุกคน <laughs> มือจะเปื้อนเลย
เอ้าไปโจมรถใช่แล้ว
ไปซอยเราเมื่อกี้ ไปไปไปอย่านลมอีกค่ะไปซอยเราอีกไปไปทุกคนเดินทางกันต่อ
หม้อนี่แก้ว
แกเอาเฮ้ยโอ้
เดี๋ยว
อาหารแม่ปูบ่
แกะดอกเสือบ่ไว้ ตกกับไฟไหม้ใช่ปะ ฮ้อน
อันนี้มันหยิบหยาบมากเลยเฮ้ย
อากาศมันบ่ถ่ายเทเนาะ แต่ว่าหมอกอยู่ได้ทางหน้า
หมอกคือฝนอยู่บ่
อืม แกได้เสือเอ้า
เสือ
<laughs> ตัดผมแล้วจะเก่งได้หน่อย
มันได้จะว่าตัดตรง ผมจะตรง
คือว่าเป็นขันเป็นขันดิเฮ้ย
เขาเก่งเทิงโพนะไปบ่
อันนั้นนี่ตัวนี้เขาเตียนเขาผม
เขาโลกสิ
ถ้าปิดถ้าพอดีล่ะ
ก็คือบ่บอก
มันเตียนเขาอีกเขาอีกเขาอีก
อ่ะสบายดีอีกเทื่อเด้อพ่อพี่น้อง
อ่ะมาที่คอยสิแกะบัดนี้
พากัน แวะกินข้าวพี่น้องก็พากันออกมาตั้งแต่เมือง
เอาแดด
บุญเหนือเลยเนาะผ่านมาแล้วพี่น้องก็แวะซื้อของกินพี่น้องก็ได้
แม่
แหนมอิหยังนี่แหละแหนมบ่เอิ้นหยัง
ใส่กรอก
กับข้าว3ห่อคนละห่อซะเนาะ
อืม
ก็สิพากินข้าวก่อนเลยเนาะ
เจ้าแล้วสิได้หยาดข่อยเขาค่ะ แดดก็เลยนะ โอ้เสือกันฝนน้องดัดก็ฮ้อนหอนกันแดดนี่แสบปะโต
กันคนตัวใดคือกันนั่นแหละ
บ่ของเจ้ามันก็สิบ่ได้ฮ้อนคือ
โอ้ย
กัน
ข้อย
หายใจบ่ออกคือกันเบิดนั่นแหละจะสิตาย
กัน กันเบิด
มันฮ้อนไหม แดดก็คือ ปีกเป็ดโอ้ปีกเป็ดอะไรคะ
ล่มบ่เขาคือกันเบิด
อยู่ไส
สมสิกันฝนบ่
พี่ พี่ไม่ใช่พี่ใช่ ไหนมือกันเด้อเฮ้ย
เอามา มือกับแซงจับอันนั้นนี่มัน จับอันนั้น ใส่สบมือ
เอ้า ช่างบ่ลืมไข่เว้ย
ที่ได้ เอามีดไปพันเอาใบกล้วยเบิ่งสุก
ไม่ใช่
เอาดิ เอาจับนี่
ใส่ใบกล้วย
โอ้โหบ่ไกลๆมา
มันสูง
เอาชื่อใหม่อยู่บ่มี
เออ รถได้เฮ้ย
โอ้น้ำก็บ่มีเด้อนี่ฮะ
พี่อยู่ข้างโต๊ะ
น้ำก็บ่มี
เพราะว่าน้ำเมื่อคืนนี่จะกินเบิดเลย
อืม
ป้าน้ำตกลงกันได้ฮะ อ้าเลย จะกินน้ำได้แหละ
ธรรมดา ปกติกินได้กว่านี้ ไม่กินน้ำหลายๆ โอ้ยเมื่อย เมื่อยแฮง
แต่ไหลอยู่
ไว้ติเฮ้ย หิวข้าวแล้วเฮ้ย นี่แก้เสื้อกันฝนนี่มันสิมาฝนนี่
<laughs>
ตะหน่ายเด้
การทำบ่แกะมันก็บ่มา
มันบ่แก้เพิ่นก็บ่มาอะไรแดดเปรี้ยงเปรี้ยงมาแก้ปุ๊บ มืดปั๊บมาโลด ฝนนี่ก็ได้
มันแก่ไปอันนั้นบ่ได้เฮ้ย
ฮะ เอ
นี่แหละนั่งลงกลางนี่แหละ
อย่อขึ้นก่อนนะ
โอ้ยรถสิเสียวเอาเฮาแหละ
เออ
มีกาบ่เสียว
อ่ะตั้งกล้องอ่ะ
มีดคอยก็มีเด้อ
รถใหญ่มากนี่สิเอาเบิดเลย
ไงก็ตู้เข้าไปใน
เด้อมาเด้อ เก็บไปก่อนลงกลับเลย กินข้าวข้างทางเนาะเอาไหมเอาไหม
นั่นนะ
เออมันก็สิบ่ซ้ำกันบ่เฮ้ย
ทำได้
ไปสิติดโลกใครไปนั่นบ่
แป๊บแป๊บ
เด็กก็บ่ได้อุ่น
สิได้ไข่ลูกเลย
มันมีแก่เว้ย
<laughs> ข่าวหน่อยเถอะ
ขอให้ว่าเอาอีก
ยามันกินกับหลายๆไปต่ออยู่พุ่นซะกินพออยู่ท้องพอ
เนื้อเขา
อยู่ห้อง
คนสิมา
ข้าวสอบก็ไปเลยกิน
ไปถ่าเวลาน้ำหวยหั่นไปคืนเขาว่า เขาเอามันตีกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินให้เรา300,000 มันก็มีเงินให้ข้อยเฮ็ดแล้ว ข้อยก็บ่มีเงิน
บ่มี
เออกินข้าวนำเนาะ ได้กินข้าวเด้อ
ออกไปโบกตีโบกหยุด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 เขาเปิดมันยัง
เฮ็ดหยัง กินข้าว
มากินเขา แบบคนเฮามีอันนั้นเด้
มีน้ำใจบ่
คนเรา
ไปพุ่นคิดว่ามาผีกินเขาเลยต้องเอิ้นกันเฮาก็บอกเอาออกไปโบกรถ
อืม
กูสิฟ้าวไปส่งของอยู่นะมันเอิ้นกูเฮ็ดแนวไว้สิวะ
จิ้มนี่ก่อน อุ้ย มันจะ
ข่อยบ่เพิ่นเนี่ย
เป่าผสม ทอดหัว
ขัวแล้วมาพัด
ไข่บ่
น้องมันก็จะ
กินน้ำได้เคยน่ะ
ระวังแขนนะเดี๋ยว
น้ำเขาเบิดอะไร เขาลืมซื้อน้ำใส่กระเป๋ารถเบิด
ได้ลงไปกินอยู่ลมเจ้า
เป็นอะไรเนาะพัดอันนี้ของคนของซาลี
อันนี้ปิ้งเป็ดพี่น้องชื่อ
คือบ่มีน้ำบ่มีแหนมหยัง
เลี้ยงบ่าวสุก
เราถึกเลยบาทอะไรเงิน
อ๋อคนละครึ่ง
บ่ เรื่องก็คือเรื่อง
อืม
คนที่เลี้ยงบ่เกี่ยวหรอกครับ
เยี่ยมมากพี่
ค่ะ
มันปิดกล่องยังว่ากัน
เป็นแนวคันสะ
อืม อยากกินแนวสดหนาดิ ทุกคนจะกินเบอร์จ้ะ
แกงหน่อไม้เนาะใส่กระปูแบบว้า หอมห่วยๆ
มาหอดบาทแน่เนาะ
หอมแรงให้มันหอมกว่า
หอดอุดมใส่ด้วยได้เหมือนเนี่ย ท่านอยู่
นั่นบ่
จะไปเอาของหรือของไปเลยเนาะถ้าก็กินข้าวเลยเด้นะ
ทำบ่ครับ เขาที่แรกตอนนั้นตอนมือถ้ามีทั้งคอยมากเลยครับตืดตืดตืดมากมันก็เลยสั่ง เขาแบบ
ทำเบิ่นแน่เนาะ
บ่แวะบางครั้ง
ถ้าไปนี่มันอาจจะบ่เบิ่นปานใด
ตอนมาแบบว่า ตอนมาแบบเฮาส้มวิวเลย เอาหูจะข้างอ่ะ
ตอนนี้เขาบ่เห็นหยังเลยข้างทางเขาไปเลย ไปอย่างเดียว รถมิ้นเน่าเลยนั่นน่ะ
ฮะ
ไปทางไหน
แล้วก็จะแวะกินข้างทางกันเนาะ
เด้
เออคอยก็ว่าสิให้ไอ้แสงจอดข้างเราเหรอ
โอ้ ไปนั่งกินไกลๆกัน
กินน้ำในเฮ้ยเหรอ
อ๋อ มันเป็นน้อง
อืม
แต่ก็มินอยู่ได้
อืม
สวนยางบ่จักคน ลิ้นตัวเองบ่จัก
กินยางพารา
มันหยาบ
มิ้นเลย
กินข้าวเด้อพี่น้อง
อืม
ปิ้งเป็ดตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ
เป็ด มันบ่บูดบ่เน่าดอกทุกคนเพราะว่าอากาศเย็น
ซื้อ เลี้ยงบ่าวสุกเนาะแล้วก็
แต่บ้านเฮานี่เน่า
ได้ แหนมนั่นเด้แล้วก็ได้อันหยังขัว แล้วก็ไข่ลูกเหลือเมื่อคืนนี่
ปิ้งเป็ดก็ขึ้นไว้ดัน ไปแวะซื้อปิ้งกินในอุ่นน้ำละค่ะ
อืม ราคาอยู่กันแล้ว
มักสิ เดี๋ยวสิ แม่นแหละ นัดละเอาอยู่บ่ล่ะสิโทรบอกล่ะ
เอาอีกอย่างเลย
แวะซื้อน้ำกินน้ำมาเบิดได้เด่น อ่ะโอเคพี่น้องขออนุญาตกินข้าวก่อนจนนายจังพอกันไหมเนาะเดินทางพี่น้อง
เริ่มเข้าเขต
แม่นบ่
แขวงอุดมไซแล้วทุกคนแม่นเฮ้ย เสื้อคอยนี่
ขี่รถแต่เช้าจนค่ำพี่น้องคิดเบิ่งอันนี้ก็5 โมงกว่าหรือ6 โมงแล้ววะ
จนเจ็บเป็นปวดทุกคนเอ้ย
6 แล้ว6 แล้ว 6 โมงแล้ว ขี่รถแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง
ขาเบิ่งลงยางขาเปะขาเปะ
เป็นระยะทางระหว่าง อุดมไชกับ พงสาลีเนาะเป็นระยะทางที่ไกลแห่งอีหลีพี่น้องสำหรับ
200 กว่า
เท่าที่เคย ขี่มาทุกแขวงที่ผ่านมาไกลแห่งอีหลี
บ่ อันนี้มันบ่ทันฮอดตัวเมืองได้แต่ว่าเขต ในแขวงแล้ว ยังจักหน่อยก็ฮอดเลยเด้ๆๆเด้เออแม่นแล้วแต่ว่าเออ
แม่นบ่
จนสิไห้ทุกคนเด้อ
เป็นยังไงแฟนก็เจ็บพี่น้องเอ้ย แฟนก็เจ็บเบิ่งนี่ก็เจ็บนี่เบิ่งนี่ก็เจ็บ เจ็บ
แม่น้องก็สิขับเปลี่ยนก็ย้านตกเหว คือสิบ่ขับ
น้องรัฐครับบ่ได้เรื่อง ย่าน ครับเองโอดซาเอาเนาะ มาฮอดจุดไหนพี่น้องเอ้ย
บัดไปฮอดนั่นแถวทุ่งเวียงจั่งสิขับ
ร่มไส้เนาะ
ได้
นี่ซะฮอดแล้วนี่เปลี่ยนติ
เฮ็ดได
เปลี่ยนครับ
เออก็มา เมืองไช
นี่ก็เลย บอกทุกเด้อบ่พักบ่อนเก่าเด้อ บ่อนเก่าอันแอร์เพิ่นซ้ำเครื่องบินสิลง
ออกเลย ถึง
ซ้ำเฮลิคอปเตอร์สิลง
แถวห้องข้างๆกันนี่ดื้อนี่ดื้อกัน
เปิดอู้สั่นหมดห้อง
ซ้ำมันนั่นนะเสียงอะนะ เพื่อจักหั่นดิ ไป เดินทางบัด
แต่เช้าจนค่ำพี่น้องเอ้ยตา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 ย
ก็
มื้อเฮาก็จะลุยต่อเป็นหลวงน้ำท่าเนาะ แม่นบ่
แม่นทุกคนถ้าอิดว่าสิพากันพักอยู่บุญใต้แต่ว่าบ่สุกว่า ไปให้มันฮอดเด้อซะเพราะว่า
มื้อเฮาจังบ่เดินทางไกลนะ
ถ้าสิพักแล้วมันก็เสียเวลาอีก ราคาอิหยังอันนี้
คืออะไร ข้าวจี่ ข้าวจี่ปาเต้
บ่แม่น
ไม่ใช่ ข้าวจี่ใส่นม
เขาสิใส่นม
เราเฮ็ดคือหนึ่งเอา
เอ้า
มึง
ถามได้บ่
นั่นสิ ก้อนเท่าไหร่ ก้อน5,000มาจัดมาเอาบ่น้องรัด
ทุกคน จะมีเงินหรือบ่
ฮะ กูมีก็
ยังเหนือลาดก็เจ้า
โอนเอาเด้ฝ่ายโอนแล้วกัน
ห้องเจ้าเฮ้ย
ของข่อยบ่
ว่า ห้องเจ้าจะซื้อโจ๊กกับหมี่ค่ะ
อ้าวแม่นบ่ <laughs> กูจิไปลวกจังไดนี่หามเอ้ย
มันจะมันไปใช่เบิด
ใจกองมีเด้
เฮ้ยลวกใส่กับมีเนาะ
เออเห็นมันเนี่ย
มีบ่นี่
โจ๊กเพิ่น
กระนอกับโจ๊ก
ของไอ้เอาก้อนหนึ่งบ่ ของไอ้เอาก้อนหนึ่งบ่
ฮะ ก่อนหนึ่ง
ของไอ้เอาสองก้อน
เอาบ่
อุ้ยเป็นแสบเลย
ยาวโหลดเด้อ
บ่เอาก้อนเดียวคือกัน
อุ้ยซาลาเปาน้ำขวาซาลาเปาน้ำก่อนหนึ่ง
เออ
ซาลาเปายังคนเดียว
ซาลาเปาก่อนเท่าไหร่
ไปเอาเลย
เอา
คนเดียวชุกเอาซะกระแบงในชุกเอ้ยจะกินข้าว
เออไป
เอาใส่
จี้อยู่
ให้เพิ่นซะ
จะซื้อเอาซื้อเอา
ให้เพิ่นซะเฮ้ย
เออ
อันนี้ซาลาเปา
เสียสละเอง
เออ
มีซาลาเปาไว้อยู่หัน นะ
ชิมาตี
เดี๋ยวขอยไปซื้ออยู่หันก็ได้
ชิมาตีกันอยู่นี่ ของคอยอันพิเศษอันนั้นเด้อพิเศษนม
พิเศษนม
เติมนุ่มสดละลาย
เป็นคนขาดนมอ่ะนะ
ขาดนมบ่ได้
คำแซงเป็นคนมักนุ่มบ่
ขี่รถแต่เช้าจนค่ำพี่น้อง <laughs> คือจะตายเนี่ย
เมื่อย
อย่าพักบนเก่าเด้อสุก
ใครดีรถเพิ่นอ่านนมเนาะ
ฮะบ่ต้องพักบนเก่าเด้อ
หากินเข่านี่ทุกคน
ไปกินเฟอห่านเก่าบ่
อ๋อเสืออันจะเบิ่งพี่น้อง
โอ้สิบ่แซ่อันนั้นให้เตอเพิ่นว่านี่
ทางแดงทางนะเดี๋ยวก็เอาก่อนเดียว
เดี๋ยว
ต้องก่อนเดียวเท่าไหร่ ชุก15ชุก5,000นี่บ่ได้บ่
เอาแซง จะบอกว่าคำมาแนวนี่ แต่มาบอกว่าเป็นคนบดี พิษเบิดบ่าวสุก
ปัญหาว่านะเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงเอาเลี้ยงเอา
รถดีก็เป็นคนบดี
เขา
รถบ่าวสุกมันดี
ว่าสิเซอร์ไพรส์ก็บ่เซอร์ไพรส์ซะดอกเนาะ
เซอร์ไพรส์ยัง
บ่ให้ดอกเนาะเฮ้ยเนาะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออบ่ให้ดอกอือ
บ่
บ่ให้เพิ่นดอกเด้ออันผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าส่งเงินให้เนาะบ่ให้เพิ่นดอกเพิ่นบอกว่าม่วนเฮ้ย
เซอร์ไพรส์อะไรกันแหละ ไปหูแล้วแสดงว่าบ่ได้เซอร์ไพรส์
<laughs>
ผู้ยัง
อ้าวจะบอกว่าจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ยัง
มันจะเท่าเซอร์ไพรส์เด้อ
เขาเซอร์ไพรส์ยังเขาบอกยอก <laughs> เงียบเข้ามาอีกไหม จนนั้นรถอันฮอนได้เอาไปเป็นได้
รถใส่ กูไปซื้อซาลาเปาอยู่แสบ
แฮ่ FC สิเบิ่งอีสานอันนี้ มายืนเบิ่งว่ากันข้างทาง
หอเมือง อุดมไส้เป็นที่เรียบร้อยเลย
ไปใช้อีกอันนี้
ฮะ
สิไปใช้อีก
จะอยากซาลาเปา
เอาซองซุก แซ่บอยู่บ่นี่ สงสัยหิวข้าวแห้ง
แล้วใช้นมให้หลายแซ่บ เอาเบิ่งเงินนี่ก่อน
อ๋อ
นี่บ่คันนี้เอาอีกก่อนหนึง
เอาที่ก้อนหนึ่งว่ะ
บ่อย่าพาเบิ่งเงินก่อน เออมี 6,000 เลย
พอที่ว่า
6,500
มี6,500
นี่เหลือ 1,500ในกระทง
ไปเติมให้เราเลยซะ1,100ค่ะ
โอ้
เพื่อเราอัน
เอาไว้ให้คนใส่คนทงคนนี้เห็นว่ากะ
เพิ่มนมให้เจ้าพิเศษเด้
หาอีกก่อนหนึง แต่เอาพิเศษนม
<laughs> หิวข้าวแห้งเลยเพราะว่ากินข้าวก็กินคาบเดียวเด้ กินกับบ่อยากอิ่มซำนะของท้อง
ซื้อไว้กินตะแลงเด้อบ่ได้พาไปกินข้าวได้อดเอาได้บัดนี้ เบิดหลายเลยเบิดหนักแห้งนะ
แอนเซีย
ยังอีก
สิฮอดจะว่าหลวงน้ำท่าบ่แก้วโอ้ย
4-5 แขวง ยังหาแขวงพวก
ก็ปานน่ะ FC บอกให้ว่า ไปคิงโรมันคาสิโนหน่อยเด้อ มันสิบ่เฟ้อถ้วยละ150,000ผู้บ่
<laughs>
แพงๆมันอยู่
บ่เฮาบ่ต้องกินเฮาไป
มากินน้ำในอยติเฮ้ย
มาเอาเคย
มันเป็นคนนั่นน่ะบ่สุก
เออเอาแบงใส่ถุงมา
เปิดให้กินแต่พอป้าไปกินตอนแรก ตับกอกได้แสง
เอาไปเลย
เปิดให้กินเถอะว่าเอ้า
อ้ายแสงเว้าดีๆเบิ่งเออ
ไอ้แสง
ว่าละว่าบักแสง
กิน ที่แตก
ของข่อยซองก่อนแต่บ่เฮ้ย
<laughs> ว่าบ่ม่วน
เอาใส่ถุงอันน่ะ เออเด้ เดี๋ยวเอาถุงยาง ก่อนเท่าไหร่
ก่อน5,000
10,000เนาะ
ได้คือตัวอ๋อ
เอา
เอาได้เด้อได้แล้วเออ
เอิ้นถามแล้วติ ไม่ขายอยู่หั่น
มาอีกของข่อยก่อนหนึ่ง
เออไปหาแล้วไปกินน้ำมันคือเก่า
นะ
เจ้าก็กินน้ำทาง
อยากจะบ่ได้
FC ว่าคือมาเบิ่งอีหยังวะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราก็สิ พากันไปหาที่พักเนาะแต่ก็ พักผ่อนซะมื้อนี้
บอกก็เป็นใส่กล่องนี่ติเออเป็นหนานี้
จะได้ก็มีแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราคือเก่าเนาะ มื้อลวงน้ำท่า จากนี้ไปลวงน้ำท่าจักกิโล
โมเพิ่นจะเบิ่ง ฝากติดตามการเดินทางพี่บ่าวพี่บอเฮาหน่อยเด้อ
ด้วย เคยไปลวงน้ำท่าบ่ เคยไปบ่ ประมาณจักกิโลโอ้ย
โอ้ยหาเบิ่งใน Google Map เอา
แล้วก็ยังบอกบ่เคยยังสิไปสอนถามเราอยู่
ร้อยปลายเนาะ
ไม่บอกอย่าบอกเคยแต่ถามมาจากโลก
หา Cคำแสง หา Cคำแสงนี่สูสีคือเบียดเนาะ อ่ะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
เอาอีกก้อนนึงอันนี้นะ
เป็นกำลังใจให้
ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะขอบใจพี่ๆน้องๆที่
ทีมงานเฮาแหน่
ขอบคุณเด้อ
สนับสนุนพี่น้องเป็นกำลังใจให้ แต่ต้นฮอดป้ายพี่น้องเจอกันไหมพี่น้องบ๊ายบาย